ในมื้อที่เราบ่ได้ย่างจับมือกันแล้ว บ่ได้แปลว่าเราบ่ได้รักกัน คนที่เป็นฝ่ายบอกเลิก แต่ใจยังรัก มันก็เจ็บคัก บ่แพ้กันเลย
บอกเลิกเขาแต่ใจยังฮักแต่เป็นหยังเฮาคือเจ็บเอง สุดท้ายก็นั่งให้คิดฮอดเขา ขอโทษที่เฮ็ดให้มีน้ำตา หัวใจบ่เคยลืมเจ้า ยังฮักคือเก่า แต่เฮาไปกันบ่ได้